ไป
ให้มันรู้ซะบ้าง
หาคุณปู่กันค่ะ
ให้มันรู้ซะบ้างลูก
รู้ซะบ้าง
อ่ะโทรศัพท์พ่ออยู่ไหน
ฮะ
โทรศัพท์พ่ออยู่ไหน อะไรล่ะ
เป็นไง พ่อชนะ หน้าแห่งชัยชนะ รักแม่ไหมนะ รักแม่ไหมนะ ว้าไม่เอาไม่เอาไม่รักไม่รัก ว้าวันนี้แม่ไม่ชนะเลย ไปค่ะไปหาคุณปู่กันดีกว่าเอาพิซซ่าไปกินบ้านคุณปู่ด้วย ต้องอบเพิ่มไหมนะ โหเจ็บเท้าเลยวันนี้ไปเดินมาเท่าไหร่นะ4 ชั่วโมงไหมที่รัก มีฝนไหม มีฝนเปล่า เอาร่มไหมที่รัก วันนี้ไปจตุจักรมาค่ะก็ไปแบบไปเดินเที่ยวนั่นแหละ
ครอบครัวค่ะ
แต่ว่า ได้ปลามา2 ตัว อยากให้ทุกคนเห็นขี้นกขี้นกขนาดนี้แล้วนกต้องตูดนกต้องขนาดไหนอ่ะ เนี่ยทุกคน ดูดิ ดูขี้นกดิ เนี่ยทุกคน ดูดิ ดูขี้นกดิ ทำอะไรคะ
จะมีลมพัดหัว
อ๋อ นี่นะคุณปู่มาแล้ว สวัสดีค่ะ เนี่ยพี่บอกว่าวันนี้จะอยู่กับ
ไม่เห็นห อมปู่บ้างเลยปู่หอม
คุณปู่หรือยัง
แม่แล้ววันนั้นโอ้แม่น้ำตาจะไหล อยู่แล้วหอมแม่
วันนี้ก็ไม่หอมแม่ <laughs> วันนี้หอมพ่ออ่ะ
ทำไม
นะโดนบล็อกซะงั้น
โดนบล็อกคำว่าหอมอย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะไม่รู้เหตุผลมันเลยนะ ผลไม่มี เหตุผลไม่มี TikTok นะคะ พี่กดหัวใจให้หน่อยพี่ กดหัวใจให้หน่อยค่ะแม่โดนบล็อก
กินเด็กกินเด็ก
ไออยู่กับคุณปู่แล้วรักคุณปู่ไงคะ ซันดี้ รักคุณปู่ยังไงนะบอกรักคุณปู่ยังไงนะ รักกันรักกัน แกล้งไปงั้นแล้วนะ เอ้าคุณปู่ล็อกเหรอ ฮะ
ว่าไงคะ
รักไหม
ปล่อยได้แล้วพอปล่อยเพื่อหันมายิ้มอ่ะเอ้ยอันนี้ไม่ยิ้มไม่ได้
รักไหม
เห็นไหมไม่ใช่
เมื่อวานประพันธ์โอ้โหเบิ้ลหลายรอบ
ฮะ
หอม10 กว่ารอบ โอ้ย
โอ้ย ไม่เขิน
โอ้
นี่
ไม่เขินนะ
นี่
ทำเขินนะ
ย
นี่
อุ้ย เก่ง
เก่งจังเลย
ตาคุณแม่นะตาคุณแม่
เอาแม่ว่า
คุณแม่สิคุณแม่สิ
คุณแม่ได้ไหม
โอ้ย
อุ้ย เก่งจังเลย
คุณย่าละคุณย่าละ
อ่ะคุณปู่โดน
คุณย่าละ
คุณปู่ไป
ยัง
โดน
คุณปู่แล
แล้ว
แล้วปู่คน้แรกเลยค่ะ
วปู่คนแรกเลยผมชัยชนะ
แสนดีแสนดี
เห็นดีคุณย่าล่ะ
อันนี้คุณย่าคุณย่าคุณย่า
แสนดี
อันนี้คุณย่าเด้อ
คุณย่าล่ะคุณย่าได้ไหม
ต้องชี้แก้มหนิถ้าแม่ต้องชี้แก้มแม่เอง
อืม คุณย่าเห็นดี
แล้ว
นี่นี่
เป็น ดี
kiss kiss
นี่
จุ๊บจุ๊บกันหน่อยเร็ว
เห็นดี
อด
ขาดช่วง
อดขาช่วง
ขาดช่วงขาดช่วง
แล้วแต่อารมณ์
สมหน้า
ผิดจังหวะ
แล้วแต่อารมณ์ เอ๊ะ เป็นคุณยายวันนี้ <laughs> สวัสดีบอกคุณปู่ดิ เรามีปลามาดูแล้วนะ
มีอะไรมีอะไรไปซื้ออะไรมาแม่ไปซื้ออะไรมาสงแสน
ซื้อ แม่ซื้อปลามาให้ดูค่ะ
ฮะ อ๋อนี่ฮัลโหล ฮัลโหล ฮะคุยกับใคร โทรหาใคร
เป็นภาษาญี่ปุ่น
แสนดีหรือ อ่ะแสนดีโทรศัพท์หนูอ่ะโทรศัพท์ ว่าไงตัวคุยที่มีใครจะคุยกับหนูเนี่ย
อ๋อ
ฮัลโหล
ยังคุยกับปู่
โอ้เนี่ยรุ่นไหนเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> รุ่นขมับ
ฮะ อ๋อคุยกับแสนดีเหรอ
แต่นี้ไม่ว่าง
แสนดี
เขาคุยกับแสนดีอ่ะ
โทรไหม เอาคุยกับแสนดีเนี่ย
แต่นี้ว่างค่ะ
เขาจะคุยกับแสนดีเออโอเคโอเค
เอา
ไหวไหม
อ๋อ
ฮะคุยปู่บ้างเหรออ๋อ หอมปู่หน่อย
เขาอยากได้อะไรนะ
หอมปู่หน่อยสิ
อุ้ย
เก่งมากเก่ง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 โอเคขอบคุณค่ะได้ละโอ้ยเยี่ยมเลยสุดยอด อุ้ย
อุ้ยอุ้ยตกใจ
ปู่หอมนะ
หอมหอมหอมหมูหอมไหมอ้าวโหชื่นใจ
ให้ปู่หอม เก่งจังเลยอ่ะ
อ่า
พ่อหอมบ้างได้ไหม พ่อหอมได้ไหม พ่อหอมได้ไหม
หอมได้ไหมคะพ่อหอมได้ไหมคะ
พ่อหอมได้ไหม
หอมกันอ๋อ ของแสนดีของแสนดี
ยากหมดยากหอมอยู่คนเดียว
<laughs> โอ้โหพออยู่กับคุณปู่
เขาหอมกันมาก่อนแล้วจ้ะ
โอ้สวัสดีพี่ๆ2,000 กว่าคนเนี่ยคุณปู่2,000 กว่าคนเลยค่ะ <laughs> มีพี่บอกว่าป๋าตอนนี้บ้านหนูน้ำท่วมค่ะ
อืมฮึ
อยู่ที่ไหนคะอยู่จังหวัดอะไรคะ สุพรรณน้ำไหม เดี๋ยวล่วงนะ อ่ะคิสอ่ะให้2ตัวเลยนะ รักกันรักกัน
อืม
อืม เป็นนิ่มเลย
นิ่มรักกันค่ะ โอ้โห ไออีกตัวหนึ่งคู่แฝดกันนะ เป็นคนละมุน บางเวลา สมุทรปราการค่ะฝนตก
อ๋อ สมุทรปราการน้ำท่วมเดี๋ยวมันน้ำไม่ได้ท่วมน้ำรอระบายคุณ
น้ำรอการระบาย
น้ำรอระบาย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
แสนดีเรียกคุณปู่ได้ยัง
มันเลอะลูกมันเลอะ มันเลอะ
มีพี่ๆบอกแสนดีเรียกคุณปู่หน่อยค่ะ
ออกไป
เรียกคุณปู่หน่อยค่ะ
แสนดี เรียกปู่ยังเขาบอก
เรียกหรือยังคะ
เขาบอกว่าแสนดีเรียกปู่ยัง
ปู่ใส่
น้องพูดคำแรกเหรอ ถ้าเกิดที่เดาๆกันก็น่าจะคำว่าบอบอ
บอ
ลั่นออกมาบอ แล้วก็ร้องไห้ก็แม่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 
แม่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 
แม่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 
ดู มันไม่ออกแล้วมันติดมือปู่แล้ว มัน ย่อเอานี้ไปเร็วเอาแว่นตาเราไปเร็ว
พี่กวางบอกว่าอะไรพี่กวางแสนดีเล่นอะไรแสนดีเล่นกับคุณปู่
ปลาไหว้เลยแล้ว เฮ้ยทำไมมันมีปลามันยังมีชีวิตนะ
ปลาดิ้น ปลาดิ้น
ปลาดิ้นเนี่ยเลยโอ้โหทำไมปลามันดิ้นอย่างเงี้ย
ปลาสดมาก
ปลากินจักรแล้แสนดีปลากินจักรแล้โอ้ยจ่ายแล้วปลาอะไรนี่ปลากินจักรแล้
โชควันนี้โชค ช่วยด้วยคุณพ่อช่วยด้วย
ของพ่อเองของพ่อ เอา
วันนี้พ่อเป็นผู้ชนะ นี่พ่อเป็นผู้ชนะ ชนะแคมเปญนี้ หาอะไรคะโอ้ไม่ได้เลยโป๊โป๊จังเลย นะ นี่โป๊โป๊เนาะฮึบต้องเอายางมัดไว้
สุดยอดนักรื้อแห่งประเทศไทย แชมป์
รื้อของ
แชมป์รื้อของเอาออกมาให้หมดเอาออกมาให้หมดเอาจะเอาอันนี้เหรอตรงจะเอาอันนี้เหรอ กล่องมันอยู่นี่ กล่องฝาไปไหนแล้วล่ะ ฉีกทิ้งไปแล้ว
คุณปู่ยิ้มไม่หยุดพี่บอก
อันนี้ให้ปู่อ๋อใส่ในนี้ก็ถูกแล้วไงเอานี้ใส่นี้เอาใส่สิ ใส่สิลูก
ใส่ยังไงคะ
ใส่สิใส่นี้ใส่สิอ้าว เก่งจังเลยเอาออกมาออกมาใส่แล้วก็เอาออกโอ้ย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 มือติด เฮ้ย ของมันกินมือเสียดีเข้าไปแล้ว โอ้ เก่งมากเลยว้าวปลาดีใจ ปลาดีใจด้วยแล้วโอ้
กินจิกแล้ว
เอาปากินจักรแลปากินจักรแลเลย เอากินจักรแลก็พอกินจักรแลสิ
นกมันขี้ใส่รถพี่โหดร้ายมาก
โอ้โหแบบใหญ่มากอะ
อะไรนะ
นกขี้ใส่รถอะ
นกอะค่ะโอเค
โหดร้ายมาก
ใช่นกหรือเปล่า
เนี่ยกองเนี่ย
ก็ต้องเป็นนกเดินตัวใหญ่
นก
ไม่มันอาจจะเป็นแบบว่าเออแบบตัวใหญ่
ตัว ใหญ่อะนกตัวใหญ่นก
ก็นกแหละ
ตัวใหญ่
กระยางนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนกกระยางอะไรเงี้ยโธ่
นกกินหอยแบบใหญ่ๆ อ๋อใช่
ใส่คันไหน
ตั้งแต่สุพรรณ รถสีดำ
วันโว่อะ
ทำไมพ่อไม่เห็นรู้สึกหรือพ่อขับมา
มันจอด
ใหญ่มากอะ
อยู่ด้านข้างข้างรถ
มันอยู่ด้านคนขับไอ้
เหรอ
ใหญ่มากใหญ่แบบ
ด้านแม่ด้านคนนั่งข้างหลัง
ได้คนนั่ง
ประมาณมือนะ
เอาแล้วมันแล้วตอนไหนวะ
ก็ต้องตอน
พ่อไม่เห็น
ก็
ขับ
เห็นเลย
ตอนที่แม่ไปถอยรถมันก็เห็นมันอยู่ละ
อ๋อเหรอ
ให้คุณปู่ดมค่ะ
จริงดิ
เขาดมบ้างได้ไหม
จะทำยาดมแสนดีขายดีกว่า คุณยายแสนดีอ๋อให้ดมโอเคค่ะ
เขาดมเขาดม เขาดมเขาดม
อืม
เราไปฝากพี่เจนนี่ขาย
เออ
ทำไมอ่ะ
ไปขายกับพี่เจนนี่ไงไลฟ์ไปเมื่อคืนหนูก็ดูค่ะสนุก
โอ้เจนนี่ก็ไลฟ์ 20 ล้านขายของ
แล้ว
แล้ว 80 ล้านไม่ใช่ 20 80 ล้าน
<laughs> เมื่อ 80 ค่ะเมื่อคืน
บาทเนี่ยนะ
<laughs> บาท
ว้าว
เขาเป็นแบบรับไลฟ์
อ่า why
ตึง ตึง
<laughs> โอ้3,000คนสวัสดีค่ะ
ขอดมหน่อยดิ
ขอดมหน่อยค่ะ
ไม่สนใจอันนั้นใส่กล่องไป
โอเค เก่งมาก นี่คือบิดตัวนี่คือ
เอาทำไมอะขานี่คือ
ดีใจดีใจ
ดึงมาไม่ออกเหรอ
ดีใจว้าว เก่งมากพี่เอาใส่กล่องเอาออกมาดิออกมา
เอาใส่ถุงบ้าง เอาใส่ถุงบ้างคุณปู่
เนี่ย
กล่องเต็มแล้วโอ้เก่งมากต่อได้ด้วย
โอ้โหต่อได้ด้วยนะ
ทำได้ไงอ่ะ
เก่ง อืมทำได้ไงคะ
เอาไปใส่แล้ว
ทำได้ไง
อันนี้นี่
ใส่ให้คุณปู่
ก็ยังงงตัวเองอยู่ทำได้ไง
งงอยู่อ่ะทำได้ไงวะ โอ้
อืม
ทำไมมันอยู่ใช่ไหม
เก่งมาก
เก่งมาก แต่เดแต่เดเดแต่เดเด
นี่มันเด็ก genius หรือเปล่า
แต่เดเดแต่เดเด
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ชอบแบบนี้
แถวระบิน
แบบนี้ใช่ไหม
อันนี้
สวัสดี
แต่ดีเอาไปใส่ให้คุณปู่นู่น
ฉันเดียวใหม่ได้ไหม อันนี้ขออีกทีนึงขอทำใหม่
เช็ดมือเช็ดมือ
อือหือลอกได้
ลอกได้ด้วยนะ
นะเขาออก
ลอกเอง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาออกมาหมด
ดูดิมันติดมือไหมลูก
น่าน่าน่า
เหนียว ยังมีอยู่ไหมคะ
หมดแล้ว
มันมีแล้ว แต่เขา
มันหมดแล้วครับ
ลอกเอง
ยับเปลี่ยน
เมื่อกี้มันติดอย่างเงี้ยแต่เขาลอก เนี่ย
นี่
ดูคุณยายนั่งนะเดี๋ยวดูคุณยายนั่งนะ
2 ทุ่มเหมือนเดิม
ติดแบตค่ะวันนี้
เหมือนเดิม 2 ทุ่ม
อือฮึ
คุณยายนั่งดีๆหน่อยค่ะ เอาให้คุณปู่นะ
เอาใส่นี้เหรอ
<laughs> มันเหนียว มันเหนียวมือใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวท่านั่ง <laughs> ก็นั่งแบบนี้แล้วมันพุ่งไปข้างหน้าไวดีอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
เอาเท้าไปข้างไข่
เดี๋ยวนี้ นี่ นี่
อะไรคะ
ตั้งได้ด้วยพ่อดูสิมันตั้งได้นะ
พ่อดูสิ
พอตั้ง
ไหน เนี่ยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยสิ่งนี้ดู
เนี่ยเหรอ
เห็นไหมล่ะ
เอาตั้งเอง
โอ้โห
มานี่ใส่นี้
หอม
ในถุง
มาครับหรืออีกแล้ว หรืออีกแล้วมา
เดี๋ยวหนูจะลองทำดูว่ามันทำไง
เหมือนเด็กญี่ปุ่นเหรอเด็กญี่ปุ่นอันยองอาเซโยไม่ใช่ ญี่ปุ่นอะไร ผิดประเทศ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างๆ
เกือบถึงแล้วอันนี้
โอ้ยโยกไซมา
เออ
อันนั้น
เน่
เออใช่
คอนบังวา
อันนั้นก็ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น คอนนิจิวะ
เอาเชือกมาผูกสิ
เออเว้ยมันขำแล้วมันติดมือมาเฮ้ย
เขาบอกพี่บอกแสนดีเนื้อแน่นมากค่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ
แน่นแต่แก้มค่ะ
แน่นแต่แกมแสนดีเป็นเด็กจิ๋วเป็นเด็กมีไซมินิ นะขอบคุณค่ะ
มา แสน เร็ว
เดี๋ยวให้คุณปู่แล้ว
เอาใส่ในนี้
โอ้โหรุนแรงมาก
เอามาใส่ในนี้
ให้คุณปู่ดมได้ไหม
เออใส่ในนี้ขอบคุณมาก
เอาริบบิ้นมาผูกดิค่ะ เอามา
ได้ค่ะ ชุดสวย
อุ้ยตายแล้ววันนี้นั่งพับเพียบอ่ะ
นะ
นี่ไงพับเพียบเพียบอยู่เห็นไหม เนี่ย ไอ้นู่นขานี่ไปนู่นเลยอ่ะแม่ดูดิเห็นไหมนี่
นางพับเพียบเรียบร้อย
นี่เห็นไหมพับเพียบนี่ เห็นป่ะ
จ้าจ้าด้วย จ้าจ้าจ้า
เนี่ยเนี่ยพนมมือ ขอลง
ขอบคุณค่ะ
มอมมาทอ
โอ้รักโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห
สูตรด้วยนะ โอ้โห อันนี้จะเล่นยังไงคุณปู่ไม่ว่าเลย มีเพิ่ม
มันจะเอาไหนเนี่ยเหรอโอ้ยอ้าว
เอ้าคุณปู่เจ็บ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษคุณปู่แล้วรักกันนะ ไม่ไม่ เอ้า <laughs> อ๋อให้ดมให้ดม
นาฬิกาดม
อ้าว
ให้นาฬิกาดมเหรอ
แสนดี แสนดีร้องเพลงให้คุณปู่ฟังเร็ว
อ่ะ
เออเพลงเร็วอันนี้เออร้องเพลงเร็ว
<laughs> คุณปู่ก็ร้องได้เอ้าทำไมปู่ร้องได้
ขออีกเพลงได้ไหม ขออีกเพลง
โอ้
ลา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 
ขอเพลงใหม่
เอามาเอาอันนั้นมา
อ๋อ อ้าวพบกับซิงเกิลที่สอง
จบแล้วเหรอ จบแล้ว
เก่งมา
เย้
ก
เยี่ยมยอด
ขอบคุณครับ
จะเล่นอะไรอ่ะจะเล่นอะไร
มองมองของต่อไปละ
มองอะไรได้อีกอะ
ทิชชู่
หลอดนี่เหรอ
ทิชชู่
หลอดนี่วะ
อ๋อหลอดเหรอโอ้หลอด
ฮะแตกนะลูก
หลอดวิทยาศาสตร์
แตกนะ
Cannot นะ
ทำงั้นแซนดี้ก็ จะร้องเป็นเพลงซิงเกิลที่สาม
เออ
บอกปุ๊บร้องปั๊บ
แว่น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  แว่นแว่นแว่นแมวน้องแมว
ก็บอกให้มันย่าเก็บไป
หน้าเหมือนคุณย่าบอกนะมึง ว้าว
ไม่เอาละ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 พอละเบื่อเหนื่อย
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้วพอ โอ้คุณย่าเอาอะไรมาผูก
เหนื่อย
ริบบิ้น
ไหน
นี่สวยข้างหลัง
อันนี้ได้อันนี้ได้ เขย่านะ
ดึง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  เฮ้ย
เย่เย่เย่
ยังไม่เคยแกล้งเลย
หรือว่าพ่อเขย่าแล้วแสนดีร้องเพลง
หลานนี่มันหอมที่สุดเลย อยากดมยาเลยดมยาหน่อยเถอะ
เอ้าให้คุณปู่หยุดดมหน่อยค่ะ
ขอกิน ดมยาหน่อยเร็ว ดม เอามาเคาะกันเอาไปเอา ไม่เอาไม่เอาเอาที่ยาดมมา
อย่าดมสิคะอย่า
เนี่ย
เอายาดมมา
ดม
เอาให้คุณปู่ดมดมยา
ที่เอายาดมให้ปู่ดม เอา
<laughs>
วันนี้ วันนี้เรา
แล้วหนูเล่นอันนี้ได้ไม่ได้เนี่ย
จะไม่
หนูอยู่
ทำตามที่คุณสั่ง
ซาลาเปาล่ะ
ดึงดึงดึง
เฮ้ย
ตึง
ขอดมบ้าง
ตึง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 
ขอดมหน่อย
ไอ้หงไทยต้องเข้าแล้วเนี่ย หง ไทยต้องเข้าแล้วมั้ง
โซฟาส่วนตัวใช่ เพราะว่าพอดีเลยอะลง ล็อกเลยอะ นั่งสบายใช่ค่ะ พอดีตัว
ตุ้ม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 
อ้าว อ้าว พี่เตอร์ พ่อกอดพี่เตอร์แล้ว จะมาหา
มาแล้ว มาแล้วฉันไปดีกว่า
นี่ไง
พี่บอกฉันไปดีกว่า
ลูกรักอันดับหนึ่งกับหลานรักอันดับหนึ่ง จะอยู่ทำเดียวกันไม่ได้ ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ อย่าไปแย่งกับพี่ทิไม่ได้
แล้วแสนดีชอบแกงใส่กะทิ
ใช่ ดีก็ชอบไล่กะทิ
ไม่มัน ตัวฟูฟูขาวๆไงอยากจับ
ใช่ไหม
เขานึกว่าเป็นตัว นี้หรือเปล่า
อ๋อ
ว่าเป็นตัวนี้เหมือน
ข้าวล่ะพี่จะกินข้าวแล้วนะ
ยิงค่ะ
พี่กินข้าวแล้วนะคะ
ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ ดูดิเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูย่าก็ให้ นะเดี๋ยวย่าก็จะให้กินแครอทนะเห็นไหมเนี่ย ดูสิ
รักแสนดีขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆโหให้หัวใจมาเยอะมาก <gasps> ว้าวจ้าจ้า
ตรงนี้
พี่บอกว่าชี้นิ้วให้ดูหน่อยนี่ไงชี้อยู่
คือ
<laughs> พี่บอกว่าอยากเห็นนิ้วแสนดี ชอบ แสนดีชี้นิ้ว
แต่ก่อนนะแรกๆจะเลยนะเขาลงกันเนี่ยขาตรงขาค่อนข้างตรงกันนะ ตอนนี้ขาย่อให้เลย ตอนนี้ขาย่ออย่างนี้เลย
มา
ตัวยืดค่ะตัว
เร็ว
เออ
ยืด
มาเร็ว มาเลย มาเล
สวัสดีค่ะ
ยขมำ
อันนี้จะเดินไปไหนคะเดินไปไหน ไปแล้วไปไหน ชีชีชี
เขาแจ้งแล้วเรื่
โอ้ยโอ้ยโอเค
องยา เขาทำประมาณอาทิตย์หน้า
เอา <coughs> โอเคโอเคโอเค
เร็วเนี่ย ถ้าทำ3 วันเสร็จเขาบอก
อื ม
เดี๋ยว
โอเค
อืม
เอ้ยเสียง
เอายาเท่าไหร่รู้ป่ะ
อ้าว อือ
เขาเอาเท่าไหร่รู้ป่ะ กี่คิวด้วย
อืมโอ้ยพอแล้ว
สั่งเลยเขาบอกสั่ง
อืม
ถ้าพี่สั่งได้ก็โอเค ถ้าไม่มีเขาก็
เฮ้ย อืม
เดี๋ยวจะฉีดไป
happy เหรอคะ happy